แกเนาะ
บ่อันนี้เด้ซอสแล้วบ่
บางคนเขาก็บ่ใส่เด้อครับปลาแดก
โอ้ย มันไปเป็นร้อยใส่ชูรสบาด
ว้ายก็ใส่ไปแต่
<laughs> เอาตามด้วยบีขวด
ดี ดีขวดครับ
บีขวดเนาะ
ดีแท้บ่มี
อืม
บ่กินขมหลายครับเอาขมน้อยเดียว โอ้ย เบิดขวดพอดี
ขวดพอดีเนาะ
เอาละครับบัดนี้
เอา
โคเละโคเละโคเละครับ คนให้เข้ากันครับ
อืม
คนอยากใส่เลือดจังไหมครับ
ครับ
นี่เด้อครับเด้อ
อ้าวใส่เลือดเนาะอุ้ย สีคือสดแท้
ใจเย็น ใจเย็น
เพิ่มความแดงครับ
อืมคือสีสันเนาะ
เพิ่มสีสัน แต่ตกงานก็ได้ไปขายลาบขายก้อยนะครับ
เนาะ
ไปอุดหนุนหน่อยเด้อ
เอา
ขายอยู่ไสเนาะขอนแก่นบ่เนาะ
ใส่ละ สุรินทร์บ่หรือขอนแก่น
โอ้ขายขอนแก่นเลยครับ
โอ้จังหวะอยู่มันขาดหยังมันคือสีมันบ่มีสี <laughs> ขาดแดงๆแล้วเนาะ
แม่นอยู่
เอาเพิ่มเลือดอีกจักหน่อยเนาะ
ครับ
อู้สีแดงคักบาด
สุดยอดเลยครับบัดนี้ปรุงแบบนี้เลยเด้อครับเด้อ
ตามด้วยผักเนาะบาดนี้ ไป สมบูรณ์แล้วบาดนี้
โอ้ย สุดยอดเลยครับ
วันนี้
ไป
อือห
กินได้บาดนี้เด้อพี่น้อืง
อ
มันมีกระเทียมเนาะ
สีสันต้องมาก่อนเด้อครับตำบักหุ่ง
อืม
ไปสนใจติดต่อช่องบ่าวนครพนมมาได้เด้อครับเด้อเดี๋ยวไปตำให้กินฮอดบ้านครับ
โอ้แม่นๆๆครับพี่น้อง อ่ะ หอมแท้เนาะพี่น้องเอ้ย บาดนี้ซิมดูบาดนี้ เอา ชิมดูพี่น้อง คำใหญ่ๆโตๆเลย เอาคำใหญ่ๆเลย
ชิมก่อนเด้อครับอันนี้เด้อ
เอา
เป็นตาอัน พ่อเฒ่าผิดใจแต่อันบวง
<laughs> อุ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ย <laughs> เอาพี่น้องอุ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอากันบัด